สวัสดีจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ ยายสุ่มสิพามาเบิ่งความคืบหน้าของ ของหยังติ ของแปลงผักชียายสุ่มที่หว่าน ทำไมเขายังไม่ขึ้นอีกเลย อุตส่าห์เฮ็ดตามเพิ่นบอกเลยนี่ เพิ่นว่าให้หยังเกาะพี่น้อง เบิ่งมันลอยต้องกดลงแม่นบ่ เนี่ยเม็ดเพิ่นลอยขึ้นมา ยายสุ่มสิเอาไม้จิ้มฟันมากดเพิ่นลงเนาะจ้ะ ไม้จิ้มฟันเพิ่นว่าไม้จิ้มลูกชิ้น อ่ะสิกดให้เพิ่นเพิ่นจมขี้ดินแหน่จักหน่อยบ่ต้องจมหลาย ยังพอได้เห็นโผล่อยู่ ที่โผล่มาน่ะจะมันเป็นหญ้าหรือมันเป็นหยังเด้อ เนี่ย เนี่ย ไม่รู้เมล็ดอะไร บ่แม่นผักชีดอกพี่น้องที่มันโผล่มาน่ะ ผักชีก็พอสิเบิ่งออกอยู่นี่ เม็ดเพิ่นลอย หว่านตั้งแต่วันที่สิบหก แช่แช่น้ำสี่ถึงห้าชั่วโมง แล้วก็หมักใส่กระดาษทิชชู่ไว้หนึ่งคืน ตามเพิ่นว่ามาเด้ ยายสุ่มบ่รู้ดอก เพราะว่าของยายสุ่มที่หว่านกินไปทุกอันนี้ ยายสุ่มหว่านเลยบ่ได้แช่น้ำ อืม อืม สามมื้อแล้วพี่น้องพอได้งอกอยู่ มันสิไปงอกมื้อใดล่ะหือมันบ่งอกหือมันเน่า โอ้ยมันสิได้กินบ่นี่ คันบ่ขึ้นก็สิได้เมล็ดเจ้าของเจ้าของที่เหลือนั่นแหล้วมาหว่าน อันนี้เมล็ดซอง อืม เพิ่นบ่จมยายสุ่มมากดให้เพิ่นจมเนาะจ้ะ ตัวจมก็จมอยู่ได้พี่น้อง เนี่ย ความคืบหน้า ของผักชีที่เราหว่านสามวันแล้วยังไม่ขึ้นเลย อันนี้หญ้าอันนี้ผักหม หากผักหม ยังไม่เห็นโผล่เลยไอ้นี่โผล่มาอะไรก็ไม่รู้ เป็นวัชพืชหรืออะไรก็ยังไม่รู้เลย อืม ตายละ จะได้ผลไหมเนี่ย ยายสุ่มหว่านฮอดผักชีลาวผสมนำได้นี่ ถ้าเบิ่งว่าอันใดสิขึ้น เบิ่งเมล็ดเพิ่น เพิ่นก็ดีดโตขึ้นมาลอยขึ้นมาหลายอยู่ มาเบิ่งบักพริกพี่น้อง บักพริกไอ้นั่น นี่แม่หน่วยขาวๆพริกภาคใต้ ยายสุ่มให้เบิ่งพริกพริกภาคใต้พริกเม็ดขาวๆนั่นจ้ะเพิ่นมีชื่อเพิ่นอยู่ดอกยายสุ่มยังจำชื่อเพิ่นบ่ได้ กำลังเป็นนี่ อันนี้ โอเคอยู่เด้พอได้กินอยู่ได้ นี่ กำลัง กำลังติดดอกออกผลเด้อพี่น้อง ได้ผลแล้ว อืม เป็นไงล่ะ ในที่สุดยายสมก็จะได้กิน อ้าว หญ้าได้นี่หญ้าได้นี่บ่แม่นผักได้นี่ โอ้ยเนาะ ฮอดสวนลอยก็พาเลาะตั่ว เลาะก่อนจักคลิปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ยายสมถ่ายวันที่ ที่สิบเก้า ก็สิลง ลงเลยนี่ล่ะพี่น้อง อืม อันนี้ผักชี ชีไทยกับผักชีลาว เก็บไปหลายเติบแล้วพี่น้อง เริ่มบางแล้ว อันเนี้ยพริกอันนี้ล่ะนี่นี่ยายสมถ่อ ถ่อนำเพิ่น เนี่ยเพิ่นตายไปนำ เพิ่นก็บ่ขึ้นน่ะเห็นบ่ เพิ่นใบหงิกใบงอใบกูดบ่ขึ้นเลย นะ เห็นบ่ บัดนั้นทั้งที่ปลูกพร้อมๆกันเห็นบ่ ตัวขึ้นก็ขึ้น ตัวบ่ขึ้นก็ใบหงิกใบงอ อันนี้ยายสุมเอามาสามเด้พี่น้องนี่ต้นนี้ มันเป็นอัน อันนี้ต้นกล้าเพาะมาจากเมล็ดซอง เพิ่นใบก็สิแตกต่างกับผู้เพิ่น กล้ามาจากอันนี้เห็นบ่ ใบกูดๆหงิกๆ หรือมันเกี่ยวกับยายสุมบ่ฉีดยาบ่ แต่ว่ายายสุมอันนั้น อันนี้ไว้แล้วล่ะพี่น้อง อิหยังล่ะ น้ำ น้ำหยังเกาะ โอ้ย จะแม่นเด้ เว้าบ่ถูกจักเที่ย น้ำขี้เถ้าผสมไว้หั้นว่าสิมาฉีดอยู่ ว่าสิฉีดมื้อนี้หรือมื้ออื่นนั่น ผักกาดก็เริ่มถอนออกไปได้สองแปลงแล้วจ้ะ นั่น ว่าสิเอามาเหน็บอีกก็ต้นกล้ามันยังยังอยู่นะ ว่าสิมาเหน็บผู้เพิ่นถอนออกนี่ล่ะ แปลงจากแปลงถอนออกเบิด ฝั่งนี้ก็สิยังอยู่แปลงหนึ่ง ทางพู้นก็สิยังอยู่แปลงหนึ่ง อืม อันเหน็บ ยายสุมสิ อันนี้นี่ต้นกล้าเพิ่นยังอยู่ ยายสุมว่าสิมาเหน็บ เหน็บตัวถอนออกเบิดนี่ล่ะจ้ะนี่ ปลูกตอนแหมจ้ะ แต่ว่า เพิ่นแก่เพิ่นสิขึ้นหรือบ่ขึ้นก็อย่า เพิ่นเหน็บไว้ก่อน เพราะว่าสิเอาแปลงเพิ่นหว่านอัน ผักหยังเกาะพี่น้อง ผักคะน้าเนี่ย อีกหน่อยยายสุม ก็จะรื้อแปลงนี้เหมือนกันเนี่ย แปลงกวางตุ้งเนี่ย มันเริ่มแก่ มันเริ่มไม่แตกละ หดก็สิได้น้ำหาแนวใหม่มาปลูก พูด แมลงเต่าทอง นี่ อันนี้ผักเสี้ยน โอ้ย ยุงกัด หูดเอาในมันหว่านให้มันขึ้นพี่น้อง อืม ผักเสี้ยน หว่านไปนำแปลงนั่นแปลงนี้ หว่านให้มันขึ้น อันนี้ อันนี้ต้นบักพริกปลูกจากเมล็ดซองเด้อจ้ะ เพาะกล้าเพิ่นจากเมล็ดซอง เอ้า หญ้า หญ้าก็มีตัวนี้ อื้อ อื้อ ถอนหญ้าออกก่อน ผักกาดก็ ผักกาดก็ขึ้นงำต้นบักพริกแล้ว นี่เห็นบ่เพิ่นตาย ต้นบักพริกเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ตายไปนำ ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เนี่ยต้องปลูกใส่กระถาง ผักกาดขาวยายสุ่มปลูกใส่กระถาง อืม บงก็กิน <laughs> บงก็กินไปนำ คนพอได้กินบงกินแล้วพู้น กระถางหนึ่งหมกอยู่ตรงขอบขอบ ส่วนนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ คลิปนี้ยายสุ่มก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะ บ่แม่นหยังดอกสิพามาเบิ่งความคืบหน้าของแปลง อั่น ผักชีว่าเพิ่นพอได้ขึ้นอยู่ ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพลังบวกพลังเงียบ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ